สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ที่ต้นมะขามนะคะนี่ ต้นมะขามเพิ่นจะมา ให้บ้านเพิ่นมา มาขอแบบว่า มาขอ ตัดต้นมะขามนะตัดเอาเอาเอาลูกมันนี่นะ เอาผู้คนละครึ่งเนาะเพิ่นนะ เจ้าของต้นกับเจ้าของ เจ้าของสวนนะคะที่สวนนี้นะคะ แต่ว่ามาไม่เห็นคนเลยคนไปไหนไม่รู้ มีไม้อย่างนี้คนนะ ขามตัดลงมาหลายแล้วนี่นะ ขาม ขามสุก ยังไม่ติดลูกเยอะเนาะ ราคาดีดีด้วยค่ะ โลเท่าไหร่โลละประมาณ เอ่อ มะขามเปรี้ยวเด้อไม่ใช่มะขามหวาน โลละประมาณ อะไรอะสี่สิบสี่สิบ สี่สิบบาทแกะแล้วเด้อ แกะแล้วหมายถึงว่า ไม่มีไอ้นั่นนะไม่มีเม็ดนะแกะในออกแล้วนะ แกะในออกแล้วโลละสี่สิบบาทก็ถือว่าดีอยู่เด้อแต่ว่าเขาจะบอกว่าบางที่เขาเจ็ดสิบแปดสิบปุ่นเด้อพนะ โอ้ตัวนี้ยังไม่นั่นเลยนี่ ยังไม่สุกยังไม่ ยังดิบอยู่เนี่ยดิบดิบอยู่เลย ดูบนต้นนะคะ บนต้นบนต้นโอ้ยากอยู่นะ มีหลายต้นเลยค่ะคุณน่ะ ไม่พูดแล้วล็อกกอไผ่คุณน่ะ ใช่หมดได้เลย โอ้สูง สูงมากๆเลย สูงมากสูงมาก ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ออกมาดูอีกรอบ ตอนนี้ไม่เจอคนขึ้น ขึ้นไปตัดนะ ก็มาดูต้นนี้ค่ะโอ้ขนาดล้นเต็มอยู่ค่ะไม่มีคนเก็บ ไม่มีคนมาเก็บเลยดูสิคุณ เต็มต้น ขายได้ค่ะขายขาย ต้องปีนเองนะ ขายมะขามแต่ว่าให้คนมาเอาเองนะ <laughs> มีปัญญาเอาดอกคนสูงขนาด ขายนะคะขายขายขาย โอ้ไม่ได้นี่หลายต้นอยู่ดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้หลายต้นค่ะคนนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ มาเด้อใครจะซื้อมาปีนเอาเด้อ เหมาเลยยกต้นเลย เหมาต้นนะคะเหมาต้น ซื้อได้ค่ะเด้อ นะต้นข้างล่างนะ ใหญ่ เดี๋ยวพาเราสวนนี้ดีกว่าเนาะ สวนนี้ หน้าแล้งก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต้นไม้เหี่ยวแห้งเด้อ มีหลายอย่างอยู่ในทางนี้คุณนะ ต้นต้นนุ่นนะคะนุ่นนะ ต้นหมากนุ่นนะหมากยิ้วนะคะ นุ่นนะ หมากนุ่น ป่าเข้าป่า เข้าป่า คุณนะคะนุ่นนะหลายได้ต้นใหญ่ได้เนี่ย หมากยิ้ว หมากยิ้วนะคะ ถ้าตอนในตอนมันสุกแล้วมันตอนมันแก่แล้วนะ ขายเหมือนกันนะคะ ใครจะซื้อก็สั่งจองได้เลยนะเนี่ยใครจะเอาทำประโยชน์เอาไปขายไป ไปทำยังไงยัดหมอนยัดเสื้อ ได้หมดเด้อได้หมดเด้อขายขายขาย <laughs> นี่ต้นมะกรูดยังไม่มีลูกเลย ขายนะคะขาย นี่มะขามต้นหนึ่งนะ หลายต้นนี่มะขามหลายต้นอยู่ต้นตะกี้ต้นน้อยๆนะคะวันนี้ต้นใหญ่หมดแล้ว นี่นะงิ้วต้นนี้ค่ะต้นเงาต้นงิ้ว ใหญ่มากแต่ว่ามะม่วงหมดแล้วมะม่วงสูญพันธุ์ มะม่วง มะม่วงนี่ เป็นกิ่งตอนนี้เนี่ยกลมน้ำม่วงม่วงตายหมดนะ เหลืออยู่ต้นเดียว ต้นเดียวก็ไม่มีไม่มีดอกด้วย มีต้นหมากลำค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ต้นมะนาวก็มีแต่ว่าไม่มีลูก มะพร้าวส้มโอ โอเค อืม ลุกไหม